เราอยู่ในเกมมือถือขับรถบรรทุกอเมริกันนะครับ ตัวเกมเปิดในไทยแล้วนะ ใช้พื้นที่ประมาณ 1.5 จิกนะครับ แล้วก็ต้องต่อเน็ตเล่น เล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android มุมกล้องก็จะมี 5 มุมกล้องนะครับ นอกรถเนาะ ในรถนะครับ หันซ้ายหันขวาได้ แล้วก็มุมกล้องตรงฝากระโปรงหน้า อันนี้จะเป็นด้านนอกนะครับ แล้วก็ด้านบน ไม่มีเปิดกระจกอ่ะ มีไฟฉุกเฉินนะครับ ที่ปัดน้ำฝนใช่ไหม มีวิทยุนะครับ ไม่มีให้เราเปิดกระจกอ่ะ อ๋อ แต่เหมือนมันเปิดอยู่แล้วเนาะนะครับ เราเอา หัวโผล่ไปได้ ข้างล่างก็จะมี damage นะครับ มีล้างรถใช่ไหม น้ำมันนะครับ มีนอนหลับแล้วก็มีกินข้าว โอเค จบงานนะครับ ข้างหน้าถึงแล้วใช่ไหมปั๊มน้ำมัน แล้วก็ เติมน้ำมันนะครับ หลังจากนั้นก็ซ่อมรถ อันนี้ ล้างรถนะครับ นี่กินข้าวเนาะจบในปั๊มเดียวเลย นอนหลับนะครับ ตอนนี้ก็จบโหมดฝึกสอนเล่นแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นโหมดอาชีพเนาะ เริ่มต้นด้วยรถคันนี้ เลือกว่าเราจะขนอะไรนะครับ ก็เน้นที่ อันนี้ไว้ก่อนก็ได้นะ เงินเยอะๆไว้ก่อนก็ได้นะ ตอนนี้รับได้แค่นี้นะครับ ที่มันไม่มีเครื่องหมายตกใจ สูงสุดก็จะเป็น 5,600 นะ ตัวละครเราเป็นผู้หญิง หมุนพวงมาลัยตามเราด้วยนะ ฝนตกก็ต้องเปิดที่ปัดน้ำฝน เหมือนที่ปัดน้ำฝนมันจะเลือกได้ใช่ไหม on กับ auto ถ้า on จะเป็นยังไง อ๋อ on คือเปิดไว้ตลอด เขาบอกว่าน้ำมันเราใกล้หมดใช่ไหม อันนี้มุมสูงน่าจะสวยกว่าหรือเปล่า ดูทุ่งนะครับ เราก็ขับชมวิวชมอะไรไปนะครับ มีกังหันมีอะไรให้ดู ส่วนอันนี้คือ ห้ามใช่ไหม ห้ามไปนะครับ เป็นเขตทางกั้นเดี๋ยวเราต้องเลี้ยวซ้าย ข้างบนจะมีดับเครื่องแล้วก็ สตาร์ทเครื่องใหม่ บนแผนที่ก็จะบอกว่าเหลือกี่ไมล์นะครับ 30 กว่าไมล์ใช่ไหม รอบนี้ก็จะเป็นแม่น้ำ ทางขวามือก็จะเป็นแม่น้ำเหมือนกัน กำลังจะถึงแล้วนะครับ ข้างหน้านี่เอง ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับ ลองโหลดมาเล่นกันได้เนาะ แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า